สวัสดีครับ ผม BT2 Movie คลิปนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Salisihan เป็นหนังปี 2024 เมื่อสะใภ้สาวสวยต้องอยู่กับพ่อสามีตามลำพัง แต่ทว่ามันก็มีมากกว่านั้น แม่เลี้ยงได้อยู่กับชายหนุ่มที่เป็นลูกติดตามลำพัง พวกเขาจะสามารถหักห้ามใจได้หรือไม่ แล้วเรื่องราวจะเริ่มได้ลงเอยเช่นไรก่อนจะไปรับชมสปอย ให้กำลังใจเราง่ายๆเพียงกดไลค์กดติดตาม และเราก็ยังมีหนึ่งช่องทางเลือกที่มีวาร์ปใต้คลิปฝากไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับแต่พร้อมแล้วมารับชมรับฟังผมสปอยได้เลย บริการหา YouTube Premium ของแท้ราคาถูก โดยทีมงาน NF Family ดูเพลินจุใจราคาโคตรถูก สมัครง่ายไม่ยุ่งยาก ไม่มีโฆษณาเข้ามาคั่น สามารถใช้เมลตัวเองได้เลย ต่ออายุเมลเดิมได้ทุกเดือน พิเศษแถมฟรี YouTube Music ฟังเพลงกันแบบฟรีๆ ทีมงานมีประสบการณ์ยาวนาน และมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง จ่ายเพียงเดือนละ 59 บาทเท่านั้น สนใจ YouTube Premium ราคาถูก สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ @509LADXR หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ หนังเปิดมาที่คู่เอกของเรื่อง ฝ่ายชายมีชื่อว่าแดน เขาเป็นคนหึงหวงแฟนสาวมากๆ และเธอก็มีชื่อว่าแอนนา ทั้งสองได้เถียงกันเรื่องที่แอนนาติดต่อไม่ได้ในช่วงเวลาทำงาน ซึ่งเพื่อนร่วมงานก็ได้ชวนไปสังสรรค์แต่แดนก็มักจะแอบสะกดรอยตาม และแอบดูแอนนาอยู่ตลอด ซึ่งตัวของแอนนานั้นก็ไม่ชอบที่แดนจะต้องทำแบบนี้ แต่ทว่าแดนได้เตรียมเซอร์ไพรส์เอาไว้ให้กับแอนนา วันนี้เป็นวันครบรอบของทั้งสอง แอนนาก็ประทับใจ และลืมเรื่องที่เคยมีปากเสียงกันไปเมื่อก่อนหน้านี้ เธอได้ขอโทษก่อนจะฉลองกันอย่างมีความสุข จุดนี้ดีมากๆ mark เอาไว้เลยนะครับ วันรุ่งขึ้นแอนนาก็ได้นำที่ตรวจมาตรวจ ซึ่งผลนั้นก็เป็นปกติ และดูเหมือนว่าเธอจะหงุดหงิดที่ยังไม่ได้ตั้งครรภ์ในขณะที่แดนกำลังล้างรถอย่างสบายใจ จู่ๆหญิงสาวคนหนึ่งก็ได้ตามหาชายหนุ่มที่มีชื่อว่าแก๊ปและคิดว่าแก๊ปอาศัยอยู่ที่นี่ แดนรู้สึกงงจึงตอบไปว่าไม่มีคนชื่อแก๊ปอาศัยอยู่ที่นี่ ซึ่งหญิงสาวคนดังกล่าวมีชื่อว่าโซฟี และบอกว่าแก๊ปคือแฟนหนุ่มของเธอ โซฟีถามต่อไปว่าแดนเป็นพ่อของแก๊ปใช่หรือเปล่า ทั้งแดนและแอนนาก็ถึงกับงงที่จู่ๆมีคนมาพูดกับพวกเขาแบบนี้ โซฟีได้อธิบายเพิ่มเติม ว่าครั้งหนึ่งแก๊ปได้เล่าเรื่องที่พบพ่อให้ฟัง แต่ตอนนี้จู่ๆตัวของแก๊ปก็ติดต่อไม่ได้ พวกเขาก็ได้ชวนโซฟีเข้ามาคุยรายละเอียดข้างใน โซฟีเล่าต่อไปว่าก่อนที่แม่ของแก๊ปจะเสีย แก๊ปมักจะถามถึงพ่อ แม่จึงเล่าให้แก๊ปฟังว่าเธอตั้งครรภ์ในวัยเรียน ซึ่งคนเป็นพ่อก็คือแดน หลังจากที่แก๊ปเสียแม่ไป เขาก็ได้ออกตามหาพ่อ แอนนาจึงได้ถามหาความจริงจากแดน แดนตอบว่ามันนานมากแล้ว แต่เขาก็จำได้ว่าเคยมีแฟน แต่วันหนึ่งเธอก็ได้หายตัวไป และไม่รู้ว่าเธอตั้งครรภ์ ซึ่งตอนนี้โซฟีจำเป็นจะต้องหาแก๊ปให้พบ เพราะเขาคือคนเดียวที่หาเงินมาเลี้ยงดูเธอและลูกในครรภ์ แดนจึงเสนอให้อยู่ที่นี่ไปก่อน จนกว่าจะหาแก๊ปจนพบ แอนนาถึงก็ตกใจ เรื่องนี้ควรปรึกษากันก่อน แดนขอโทษ แต่เขาก็อยากจะพบลูกชายมากๆ แอนนาก็มีคำถาม ทำไมโซฟีถึงจะต้องอยู่ที่นี่ เราเพิ่งรู้จักกันแป๊บเดียว แดนอธิบาย โซฟีนั้นตั้งครรภ์และก็ไม่มีงานทำ แต่แอนนาก็มองว่าแดนเชื่อใจคนแปลกหน้าไวเกินไป ซึ่งแดนก็รู้สึกว่าสิ่งที่โซฟีพูดนั้นมันเป็นความจริง ซึ่งแดนก็ได้ขอโอกาสจากแอนนา และอีกอย่างหนึ่งแดนก็อยากจะมีลูกอยู่แล้ว นั่นทำให้แอนนายอมใจอ่อนให้โซฟีอาศัยอยู่ที่นี่ หลังจากนั้นแอนนาก็เล่าให้ฟังว่าเธอและแดนได้เตรียมทุกอย่างไว้สำหรับบุตรของพวกเขา แต่จู่ๆพวกเขาก็ได้เสียไป และตอนนี้ก็พยายามจะตั้งครรภ์อีกครั้ง แต่มันก็ยังคงไม่สำเร็จ หลังจากนั้นแดนและแอนนาก็มาสร้างบรรยากาศ และแอนนาก็ได้ถามว่าแดนจะมีท่าทีแบบไหน เมื่อได้พบกับแก๊ปเขาจะชดเชยให้กับสิ่งที่พลาดมาหลายปี จะทำให้เต็มที่ในฐานะที่คนเป็นพ่อ พอพูดจบทั้งสองก็มีความสุขกัน จุดนี้ดีมากๆ mark เอาไว้นะครับ แต่ถ้าว่าโซฟีได้เข้ามาเห็น นั่นทำให้พวกเขารู้สึกเขินอายเล็กน้อย และนั่นก็คือเหตุผลที่แอนนาไม่ต้องการให้โซฟีอยู่ที่นี่ แดนสัญญาเมื่อพบกับแก๊ปเมื่อไหร่ ทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม วันรุ่งขึ้น พวกเขาก็ได้มาแจ้งความคนหาย ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พูดกวนแอนนาจึงได้สวนกลับไป และการมาแจ้งความในครั้งนี้ มันก็ไม่มีความหมายอะไร ตกดึกแดนก็ได้ชมเชยแอนนาที่เป็นคนกล้าหาญในส่วนที่ตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่ ส่วนแอนนาก็ประทับใจที่แดนมีท่าทีเป็นพ่อที่ดี พอพูดจบทั้งสองก็มีความสุข mark เอาไว้นะครับ วันรุ่งขึ้นแอนนาก็ได้มาบอกกับโซฟีว่าจะช่วยตามหาแก๊ปในวันหยุดและโซฟีก็ได้รู้อีกอย่าง ว่าแดนนั้นทำงานอยู่ที่บ้าน ซึ่งนั่นก็ทำให้แดนจะต้องอยู่กับโซฟีตามลำพัง ในช่วงที่แอนนาไปทำงานนะครับ แต่ทว่าไม่นานนักสายตาของทั้งสองก็แปลกๆ โดยเฉพาะแดนที่เพ่งเล็งไปที่โซฟี แต่ทว่าโซฟีนั้นก็ไม่ธรรมดา เธอได้เข้าใกล้ และก็มีท่าทีเชิญชวนระหว่างวัน ซึ่งก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แดนไปแอบดู ถ้าสงสัยไปหามาดูกันนะครับตกดึกหลังจากแอนนาเลิกงาน แดนก็เข้าไปทำให้เธอผ่อนคลายพร้อมกับมีความสุข แต่แดนก็ได้จินตนาการไปถึงโซฟี จุดนี้มันดีมากๆ วันรุ่งขึ้นทั้ง3คนก็ไปตามหาแก๊ปโดยไปที่บ้านของแม่แก๊ปแดนได้พบกับพี่ชายของแม่ พี่ชายได้โทษว่าเรื่องที่เกิดทั้งหมดเป็นความผิดของแดนที่ทิ้งน้องสาวเข้าไป เขาจึงได้หวดซึ่งมันก็พลาดทำให้โซฟีได้รับบาดเจ็บหลังจากที่โซฟีเสียสิ่งที่มีค่าที่สุดไป โซฟีก็ไม่มีเหตุผลที่จะอยู่บ้านหลังนี้ แอนนาก็รู้สึกเห็นใจมากๆ อนุญาตให้โซฟีอยู่ที่นี่ได้ตามที่เธอต้องการ มันเป็นสิ่งเดียวที่แอนนาจะสามารถชดเชยให้ได้ โดยเธอไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในภายภาคหน้า ระหว่างที่แอนนาไม่อยู่ แดนก็สังเกตเห็นได้ว่าโซฟีเหม่อลอย เขาจึงเข้าไปเปิดเพลง พร้อมกับชวนเต้นรำแต่ทว่าทั้งสองไม่สามารถหักห้ามใจได้ จุดนี้ดีนะครับ ซึ่งเวลาก็ผ่านไป 6 สัปดาห์ แอนนาได้ถามว่าโซฟีนั้นต้องการจะทำงานหรือเปล่า โซฟีไม่แน่ใจว่าเขาจะรับเข้าทำงานหรือไม่ เพราะเธอนั้นเรียนไม่จบ แอนนาก็บอกว่ามันไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวเธอจะฝากให้ โซฟีก็สนใจจะทำงาน เธอเกรงใจที่ไม่ได้ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายภายในบ้าน พอพูดจบแล้วกำลังจะทานข้าว แต่ทว่าก็ได้อาเจียนออกมา นั่นทำให้แอนนารู้ความจริงซะได้หลังจากที่แดนกลับมาถึงบ้าน แอนนาก็ได้เข้าไปต่อว่าพร้อมกับหวดไปหนึ่งที แอนนาถามด้วยความโมโห แดนทำแบบนี้กับแฟนสาวของลูกชายได้ยังไง แดนขอโทษที่ทำพลาดไป แอนนาบอกว่าเสียความรู้สึกมากๆ ที่ทั้งสองแอบกินตับจนมีบุตร โซฟีร้องไห้พร้อมกับขอโทษ ที่เธอเป็นต้นเหตุทำให้ทั้งสองทะเลาะกัน เธอจะย้ายออกจากที่นี่เพื่อจะจบเรื่องนี้และหวังจะไปทำสิ่งไม่ดี แต่แอนนานั้นก็ไม่ยอม เธอต้องการให้โซฟีอยู่จนกระทั่งคลอดบุตร หลังจากนั้นโซฟีจะไปไหนก็ไป เธอจะดูแลทุกอย่างเอง จากนั้นไม่กี่วันแอนนาก็ได้พบกับแก๊ปที่มาตามหาแดน แก๊ปพูดตรงๆว่าเขาต้องการพ่อมาโดยตลอด ซึ่งแดนก็รู้สึกแบบนั้นเช่นเดียวกัน แอนนาได้ถามเมื่อก่อนหน้านี้แก๊ปไปอยู่ไหนมา แก๊ปตอบตามตรง ว่าเขากลัวที่จะเป็นพ่อ แดนจึงได้ถามหาเหตุผล แก๊ปตอบว่าเขาไม่พร้อม แต่ระหว่างนั้นเองก็รู้สึกเปลี่ยนใจและอยากจะรับผิดชอบ แก๊ปไม่อยากให้ลูกต้องเป็นเหมือนเขา และแดนก็ได้สัญญาว่าจะไม่ทิ้งโซฟีและหลานของเขา ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ไม่ได้บอกความจริงกับแก๊ปนะครับ ด้วยความคิดถึงช่วงตกดึกแก๊ปก็ได้มีความสุข แต่ทว่าช่วงเช้าก็ได้เกิดเรื่องจำเป็นจะต้องพาโซฟีไปหาหมอ หลังจากที่ตรวจหมอก็ได้บอกว่าปลอดภัย และอายุครรภ์ก็6 สัปดาห์ จากคำพูดของหมอนั้นทำให้แก๊ปรู้ความจริงนี่ไม่ใช่ลูกของเขา โซฟีจึงจำใจต้องพูดความจริง นั่นเป็นเพราะแก๊ปที่หายตัวไป แต่เธอก็ได้พาไปมีความสุขกับแดน ผลที่ออกจึงเป็นแบบนี้ แก๊ปโมโหมากจึงได้กลับมาหวดแดนที่ไม่ได้ทันตั้งตัว หลังจากที่หนีออกไปได้ไม่กี่วัน แก๊ปก็ได้กลับมาเพราะคิดถึงโซฟี แอนนาจึงบอกว่าสองคนนั้นไปตามหาแก๊ปและได้ชวนเข้ามานั่งรออยู่ในบ้าน แก๊ปได้ถามด้วยความสงสัยว่าทำไมแอนนาถึงยอมทนได้ แอนนาตอบเธอก็โมโหเหมือนกัน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ด้วยความที่แดนอยากมีลูก พอพูดจบจู่ๆแก๊ปก็ได้จับมือและเข้าไปจูบจุดนี้ดีทิ้งท้ายก่อนหนังจะจบ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไป1 เดือน แอนนาได้ตั้งครรภ์สมใจ เธอและแดนก็ดีใจมากๆ แต่ทว่าแดนนั้นไม่ได้รู้ความจริงเลยนะครับ ส่วนแก๊ปก็อยู่กับโซฟียังมีความสุข สรุปโซฟีมีลูกกับแดน ส่วนแอนนาก็มีลูกกับแก๊ป แล้วหนังก็ได้ตัดจบ ทุกคนมีความคิดเห็นกันบ้างกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่คอยรับชมรับฟังผมสปอยมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ